มันจะเสียการเรียนนะฟังนะเสียเกณฑ์นะฟังนู่นหันไปพูดกับเขาครับอะไรต่ออีกฮะับมันจะได้ไม่ต้องมาแก้ทีหลังเพราะว่ามันอาจจะเสียเวลาถ้าเราสารไปแล้วเราไปต่อตอสี่ที่เหลก็ต้องมาแก้เห็นไหมแบบนี้เราใช้ปัญญาไหมครับใช้ปัญญาไหมฮะอาสาทุกให้เพื่อนหน่อยโอ้แนวคิดมันไม่เหมือนกันครับสวัสดีค่ะฉันชื ชื่อเล่นชื่อการค่ะอ่าเราจะนำศีลสมาธิและปัญญาไปไประยุกต์ใช้ในการศึกษาได้อย่างไรครับ่ารคิดทีออ่พอแยกแยะปัญหาอ่าลองแนะนำเพื่อนๆดูสินี่ถ้าเพื่อนๆในห้องเรียนเราไม่สามัคคีกันเลยเนี่ยเห็นแก่ตัวกันแบบนี้เราจะเอาศีลสมาธิและปัญญาไปแก้ไขยังไง อ่าทีนี้ลองบอกกับเพื่อนไปสิเอาไมค์เข้าป่ากนิดนึงนะฮะจะได้ดังๆนะครับอ่าเก็บสฟไม่อยู่ตอนนี้อ่าบอกให้เพื่อนราดใจถ้าเพื่อนไม่ถึงกันหรือแบบซีกันอะไรประมาณนี้ก็ไปบอกเพื่อนทั้งสองฝ่ายค่ะอ๋อถ้าคนในห้องนี้เพื่อนเรา เพื่อนเราทะเลาะกันแบบนี้ไม่ถูกกันแบบนี้เราจะใช้ศีลสมาธิปัญญาจากกัดการยังไงฮะยังไงดีพูดให้เข้าใจกันค่ะขอโทษกันให้ขอโทษกัน,ให,กนให้เข้าใจกันเราจะทำยังไงให้พวกเขาเข้าใจบอกกันไปเลยฮะก็อบอกในสิลที่ดีถ้าขาดแนนดึ่งไปก็อาจจะแบบเสียใจหรือแบบ มันไม่มีความสุขอะบอกเพื่อนไปเลยบอกเพื่อนไปซิว่าเราเรามีอะไรอยากจะบอกเพื่อนเพื่อนไปเลยฮะบอกไปเลยครับหนูไม่ถูกกับใครหนูไม่ถูกอะไรหนูพูดในใจไปเลยเอ่าปัญญาอ่ะปัญญาปัญญาใช้ในเรื่องเรียนค่ะอ่าปัญญาใช้ในเรื่องเรียนเราลองเสนอแนนะแนวคิดให้เพื่อนๆได้ฟังหน่อยครับการเรียนทุกวิชาค่ะ ใช้คิดวิเคราะห์ทํางานทุกอย่างเพื่อนๆสั่งนะครับสิ่งที่น้องได้พูดออกไปนะครับให้แนวคิดออกไปเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าน้องมีความเข้าใจลึกซึ้งแล้วก็อยากจะเสนอแนะให้พวกเราอาสาตัวให้เพือพ่อนหน่อยออต่อไปพี่มอมอมอ 2. 2> สองสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชะน,นทอทรคองมองอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอครับหครับ เราจะใช้หลักศีลสมาธิและปัญญาไปประยุกต์ใช้ในการศึกษาได้อย่างไรครับเอางี้เอางี้เราจะใช้ศีลสมาธิและปัญญาทํำยังไงเพื่อนถึงจะเป็นคนดีครับก,บก็บอกเพื่อนอเไยบอกเพื่อนอเลยเพื่อนฟังหน่อยเพื่อนบอกเพื่อนว่าอันไหนไม่ดีเลยกให้เพื่อนบอก อะไรไม่ดีส่วนส่วนมากเราจะเห็นสิ่งที่ไม่ดีจากเพื่อนคืออะไรฮะเพื่อนทําอะไรไม่ดีให้เห็นนเรียนะฮะคนโดนเรียนใครโดนเรียนครับอาจารย์อะไรนมีไหมครับใครสมการใครโดนเรียนอันนี้อยากจะฝากบอกคนที่โดนเรียนยังไงโดยใช้สีลสมรธินิะปัญญาอ่าบอกไปเลยก็ให้ให้ หยับทรงไม่อยู่แล้วให้มาช่องเรียนเพราะว่าตอนที่จะตามแก้อะไรประมาณนี้มันจะแก้ยากแล้วมันก็จะเพลองเวลาเออแล้วอะไรอีกครับเก็บให้ข้ามสะสมมีอะไรอีกครับมีอะไรอีกครับไม่มีนะเฮ้เราเราเรามีอะไรจะฝากบอกเพื่อนๆอีกครับสารละสัาแล้วสู้ๆสู้ๆเออเออเออสติสติฮ่าสติ สู้ๆบอกแนะนำเพื่อนไปเลยนะฮะเรามีแนวคิดยังไงที่จะให้เพื่อนเนี่ยมีความสุขในการเรียนอบอกสิก็ให้ตั้งใจเรียนแล้วก็ถ้าไม่มีอะไรกันถ้าถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ปรึกษากันให้สอนการยนปรึกษาในทุกเรื่องจะเป็นเรื่องเงินนะครับอพาไม่มีเนกันลเรื่องเลยฮะไม่มีเงินกันลวคบปรึกษาไม่ได้ตามกำลังเด็กเด็กลว โอเคอาสาทุกให้เพื่อนหน่อยคนสุดท้ายมีความรู้นั้จะแน่นพอนะครับแน่นแน่แน่แนแนอ่าบนจอเขาบอกว่าศีลสมาธิและปัญญาเป็นหลักธรรมสมคัญในการสําหรับฝึกตัวเองเราจะใช้ศีลสมาธิและปัญญาไปใช้ในการควบคุมเพื่อนที่เกเรยัยงไงทำยังไงถึงไม่อยากให้เพื่อนเกเรอ่ะบอกใหสิ เอาเก็บสงไม่อยู่แล้วครับเอาหันหันไปหาเพื่อนเพื่อนที่อ่าอ่าเอาเอานี้เอานี้เอาถ้าเพื่อนไม่ช่วยเราทํางานเนี่ยเราจะมีวิธีจัดการยังไงบอกเพื่อนไปสิเพื่อนไม่ช่วยงานเลยบอกเพื่อนไปสิฮะเป็นปยังไงครับเก็บรงไม่อยู่ เอาบอกเพื่อนไปเลยครับอย่ามองมาฝั่งพี่มองไปฝั่งพูดเออเพื่อนไม่ช่วยงานเนี่ยเราจะมีวิธีจัดการยังไงคําถามยากไปหรือเปล่าการเดินทางง่ายขึ้นหน้าไปาหนเราไปาเยเฮ้เรามีวิธียังไงจะทําให้เพื่อนเป็นคนดีอ่ะนะตักเตือนเพื่อนยังไงตักเตือนมาเลยบอกไปเลยตักเตือนเลยตักเตือนเลยตักเตือนเลย วอกเอวอกเก็บสมไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงโนโนหัดไปหาเพื่อนนนนต่อเพื่อนมันเป็นยังไงครับเสียสิทธิ์ล้วรับเอาบอกเพื่อนเลยบอกเพื่อนบอกเพื่อนไปก่อนเร็วๆเอาไม่บอกเอาถ้าไม่รีบบอกเพื่อนไม่ได้พักแน่เออืเออ อนเพื่อนยังไงจะมีวิธีสอนเพ i, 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 uh, easy, ื oh ่อนยังไงบอกสิรุ่นพ oh ี uh ่รุ uh ่นพี่ดูรุ่นน้องด้วยนะครับเนี่ยรุ่นน้องบอกอะไรเนี่ยรุ่นพี่เป็นตัวอย่างหรือเปล่าอ่าบอกไปอีกสิบอกไปอีกสิบอกไปอีกสิมีรจะฝาบบอกเพื่อนเพื่อนหน่อยเนี่ยถ้าอ่าบอกเพื่อนเพื่อนหน่อยสิ่งที่เรารู้สึกไม่พอใจในการกระทำของเพื่อนบอกไปสิว่าเพื่อนยังไง ยุดด well. ่าเราได้แล้วเพื่อนจะตกหัวเราเพื่อนจะแก้งเราไหนไหนไหนบอกความรู้สึกเราไปสิเอาความรู้สึกที่เราที่เราหูที่เราอัดกับเพื่อนที่บอกไปสิบอไปสิมันเป็นยังไงเก็บสมไม่อยู่ยังไงห้ามด่าคือ ทำในใจเราเน่ยเราคือตัดยังไงที่เพื่อนเราคอยมาเนี่ยมีไหมต้องมีมั่งแหลหรือว่าเราเป็นตัวเล่นเลยนะเอาบอกไปอีกสิบอกไปอีกสินู่นบอกเพื่อนไม่ใช่บอกอาจารย์มันบอกเพื่อนนู่นนู่นนู่นเอาพูดนิ่งๆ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 สินิ่งกันนิ่งเกินไปไม่เอาไปไปให้ปากเลย บอกเพื่อนไปเลยครับบอกเพื่อนไปเลยนครับเพื่อนอย่าไปแกล้งเขานะเออเราแกล้งเราแกล้งเขาหรือเขาไปแกล้งเราขนาดวันพระวันเจ้าก็ไม่เ็นเลยนะอันนี้คือความจริงใช่ไหม ใครใครใครอ่ะพู้ใดล่ะผู้ใดล่ะผู้ใดล่ะไอ้กล้วยใช่ไไอ้กล้วยโอ้ไปแก้งกันโอ้ทำไมไปแก้งเพื่อนล่ะอะไรเนี่ยแล้วถ้าเพี้ยนเออแล้วถ้าเพี้ยนเออเพี้ยนแล้วถ้าเพื่อนแก้งเราแบบนี้เราจะมีวิธีบอกเพื่อนยังไงไม่ให้เราแก้งเราบอกไปสิเพื่อน อยากได้อะไรอ่ะบอกไอ้ยังแกงหอยลายอ้ยังแกงหอยลายเนอเออทำไมทำไมเราลราบอกไปที่ว่าทำไมชอบแกงผมขออยู่อยู่คือไม่ชอบแกงทำไมชอบแกงเขาฮะทำไมชอบแกงเขาอ้าว ไม่รู้ว่าใครแกล้งใครล่ะทีนี้อาเอาคอาสาตูให้เพื่อนหน่อยอ่าเข้าที่เลยครับสะอาสะอาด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 สว่างสว่างสงบเดี๋ยวพักจากจะให้พวกเราพักเบรกฉันน้ำปัสสาวะโอ้ฉันน้ำแล้วก็ไปปัสสาวะสัก15นาทีนะครับ จากนั้นนะครับรอสัญญาณักฆังแล้วก็เข้ามารวมกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะได้รับข้อสรุปกิจกรรมโดยดรโยธาราจะมาสรุปแล้วก็อธิบายแนวคิดนําไปใช้นะครับโอเคไหมครับอาสะอาด